สวัสดีครับผมอนุชิต thaicarpenter นะครับคลิปนี้เป็นคลิปการแนะนำการใช้งานแท่นกลึงเล็กกันนะครับ Mini Wood Lathe ตัวนี้จะมีกำลังวัตต์ 480 วัตต์นะครับกลึงได้ยาว 300 มิล diameter 40 มิลนะครับปรับรอบได้ครับ ชุดที่แถมมาเขาก็จะให้ manual มานะครับมีสายพานให้1เส้นแล้วก็แปรงถ่านให้นะครับแล้วก็ชุดประแจล็อกต่างๆนะครับ ตรงท้ายศูนย์เขาก็เลื่อนได้นะครับปรับล็อกแล้วก็หมุนปรับละเอียดตรงท้ายศูนย์นั้นจะเป็นตัวลูกปืนนะครับหมุนตามก็ สภาพดูดีนะครับตัวนี้ ตัว body ก็จะเป็นรางอลูมิเนียมนะครับเลื่อนได้ตัวป้อมมีดก็เลื่อนได้ล็อกนะครับส่วนหัวขับนั้นเขามีตัวจับเป็นสว่านให้ด้วยนะครับเปลี่ยนได้นะครับกรณีจับหัวเดียวอย่างเช่นกลึงเป็นลักษณะไม้เกียบหรือว่าเป็นไม้ตีลูกระนาดอะไรทำนองนี้นะครับ เปลี่ยนได้ครับหัวจับถึง10มิลนะครับ ส่วนตัวหัวจับด้านที่เป็นด้านในนั้นก็เป็นลักษณะเหมือนข้อเหล็กนะครับเปลี่ยนหัวจับได้นะครับมีแกน2หุ่นนะครับเท่ากับดอก trimmer นั่นเองนะครับเปลี่ยนได้ครับหัวจับ เขาก็จะแถมชุดขีดหา center ไม้มาด้วยนะครับ ครับเดี๋ยวเรามาทดลองกลึงดูกันนะครับก็อัดไม้เข้าไปที่ศูนย์กลางนะครับแล้วก็หมุนล็อกให้แน่นนะครับ อันนี้ผมใช้สิ่วเลยนะครับสิ่วเราธรรมดานี่แหละครับอนาคตเดี๋ยวผมจะมีตัวสิ่วกลึงมาแนะนำกันนะครับ ตรงนี้ถ้าช่วยปอกมาก่อนก็จะลดขั้นตอนตรงนี้ลงไปนะครับอันนี้เรากลึงตั้งแต่เริ่มต้นเป็นไม้เหลี่ยมเลยนะครับก็จะเสียเวลานิดนึงครับ ครับพอเริ่มกลมแล้วก็จะกินง่ายแล้วนะครับอันนี้เราก็กลึงตามความต้องการที่เราจะใช้งานเลยนะครับตรงนี้ เสร็จแล้วถ้างานท่านช่วงระยะสั้นๆก็ใช้ป้อมมีดขยับเอาได้เลยนะครับ บางทีเราอาจจะสร้างป้อมมีดของเราขึ้นมาเองก็ได้นะครับง่ายๆครับเป็นไม้แผ่นแล้วก็วางแล้วก็ยึดเข้าไปตามรูปเลยนะครับ ตามที่กล่าวมาแล้วนะครับงานไม้เป็นศิลปะนะครับงานกลึงก็เป็นส่วนหนึ่งของงานไม้ที่กลึงไปแล้วทำให้เรามีสมาธินะครับแล้วก็ออกแบบลวดลายตามความต้องการของเราได้เลยนะครับ ชุดแท่นกลึงเล็กนี้ก็สามารถใช้ร่วมกับ ชุดสว่านเล็กด้วยนะครับสามารถเอามาร่วมกันอย่างเช่นทำกลึงกลมเป็นลูกบอลแบบลักษณะนี้หรือว่าเอามาใช้ร่วมกับ ดอกเป็นดอก trimmer หรือว่าดอกกงจักรสำหรับปาดตรงตรงนี้ก็ทำงานได้นะครับเดี๋ยวจะเป็นคลิปหน้านะครับ ที่เราจะเอามานำเสนอกันนะครับวิธีการทำ ครับสำหรับชุดกลึงเล็กนี้ก็เป็นชุดที่ทำงานง่ายสะดวกแล้วก็ดูงานแล้วก็สวยดีนะครับราคาผมก็คิดว่าจะเป็นราคาที่ไม่แพงนักนะครับก็มีจำหน่ายแล้วนะครับสำหรับ ชุดกลึงเล็กตัวนี้นะครับที่เว็บเรา thaicarpenter.com ขอบคุณครับที่ติดตามชม